สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะคะ วันนี้คุณพระช่วยเนี่ยขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน และท่านก็เป็นผู้ที่ทรงสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมไทย อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยในหลากหลายรูปแบบนะคะ รวมไปถึงผ้าไทยให้รุ่งเรืองงดงามสู่สากลนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ อยากจะให้ท่านมาเข้าร่วมพูดคุยกันแชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ วันนี้พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรัตน์จงดา หรือว่าครูไก่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้ครูไก่เล่าเรื่องราวให้หน่อยค่ะ ก็จะได้พูดคุยกันนะคะ ในส่วนของการอนุรักษ์ผ้าไทยที่สมเด็จท่านเนี่ยก็ได้ทรงยกเอาไว้ จนทำให้ผ้าไทยดังไกลไปสู่ทั่วโลก และก็สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนไทยที่มีฝีมือการทอผ้าด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งเราก็เกิดไม่ทันนะฮะแต่ว่าศึกษาพระราชกรณียกิจของท่าน แล้วก็ได้รับฟังจากท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ที่เป็น นางสนองพระโอษฐ์บ้าง ท่านผู้ใหญ่ที่ทำงานรับใช้บ้างนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการถวายงานบ้างในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกย้อนกลับไปก่อนว่าเรื่องผ้าไทยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ผ้าไทยมีหลายชั้นหลายกลุ่มชน หลายวรรณะหลายรูปแบบมากมาย แต่เราเรียกรวมๆกันว่าผ้าไทยก็แล้วกัน
ค่ะ
ผ้าต่างๆเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ ทอตามกลุ่มชน การใช้งานของกลุ่มชน นะฮะเผ่าพันธุ์กลุ่มชนต่างๆ ภูมิภาคต่างๆอยู่ ก็เรียกว่าผ้าไทยทอใช้ในการครัวเรือน ยังไม่มีอุตสาหกรรมในการค้าอาจจะมีขายบ้างในยุคโบราณ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขายที่เป็นลักษณะอุตสาหกรรมเท่าไหร่นะอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันเฉยๆ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ ผ้าอีกอย่างหนึ่งคือผ้าในราชสำนักนะครับผ้าราชสำนักมีหลายอย่างผ้าสำนักมีผ้าที่สั่งนำเข้าจากต่างประเทศด้วย หรือว่าสั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยที่เรียกว่าผ้า บรรณาการหรือผ้าประเทศสลาด นะครับผมเช่นถ้ามาจากต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปอร์เซียอินเดียหรือยุโรป
ค่ะ
เป็นต้นใช่ไหมครับก็อย่างเช่นผ้าเข้มขาบผ้าอัตลักษณ์ผ้าเยระบับพวกนี้ในกลุ่มประเทศอินเดีย ถ้าเป็นผ้าจากประเทศสลาดที่ส่งเข้ามาก็เช่นผ้าปูม นะครับ พระปูมอย่างนี้เป็นต้นที่สั่งเข้ามาอีกทีหนึ่งสมัยรัชกาลที่ 5 ก็นิยมผ้าลูกไม้จากยุโรปหรือผ้าแพรจีน
ค่ะ
ที่เรียกว่าผ้าม่วงซึ่งมาจากเมืองม่วงให้ข้าราชการนุ่งต่างๆเป็นต้นอันนี้ก็คือเรื่องผ้าไทยยกไว้ก่อนทีนี้ แฟชั่นแต่งกายบ้านเราก็ได้แบบอย่างมาจากยุโรปพัฒนามาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงรัชกาลที่6ที่7เนี่ยก็จะเป็นแบบยุโรปมากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้พอรัชกาลที่7พอรัชกาลที่8พอหลังสงครามโลกครั้งที่2เข้าสู่รัชกาลที่9เนี่ยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในยุคนั้นนะครับก็
ค่ะ
เสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน
ค่ะ
ในภูมิภาคต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนใช่ไหมครับผมอันนี้เราพูดถึงเส้นทางที่ท่านจะไปเห็นผ้าไทยก่อนนะครับผมเมื่อเสด็จไปเยี่ยมถ้าเป็นในหลวงนะครับเราไปดูข่าวตั้งแต่สมัยที่ต้นรัชกาลที่เสด็จไปภาคอีสานเมื่อก่อนลำบากลำบนมาก
ค่ะ
นะฮะมันไม่ได้สะดวกสบายต้องบอก เยาวชนทุกวันนี้ว่าสมัยก่อนบ้านเราเมื่อ 70-80 ปีที่แล้วไม่ได้สบายอย่างนี้นะฮะ ขนาดเราเกิดมาแค่50ปีเนี่ยยุคนั้นก็ยังไม่ได้สบายก็ยังเป็นทางเกวียน
ค่ะ
การที่จะไปภาคอีสานนี่รู้สึกมันห่างไกลเหลือเกินที่เรียกว่าไกลปืนเที่ยงขนาดพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกับสมเด็จสนามบินไม่มีสมัยก่อนต้องโดยสารทางรถไฟ
ค่ะ
รอนแรมไปและพระองค์ท่านก็ต้องไปนอนพักที่ไหนนอนพักจวนผู้ว่าหรือบ้านข้าราชการ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ สมัยก่อนสมเด็จเนี่ยภาคที่ได้ ยากจนที่สุด ที่พูดถึงคือภาคอีสานที่เป็นสินกันดารกันดารเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันภูมิภาคมันอยู่ที่สูงสองความเจริญจากกรุงเทพหรือส่วนกลางเข้าไปช้าเพราะมันจะมีเทือกเขาดงพญาเย็นล้อมอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมพอเข้าไปเนี่ย
ค่ะ อืม
ทรงไปเห็นความยากจน ความแร้นแค้นของคนในภูมิภาคอีสานมันอาจจะไม่ได้ยากจนเพราะคือเพื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆแล้วเนี่ยจะเป็นที่จะพัฒนาน้อยที่สุดในยุคนั้นในยุคอดีตเมื่อ
ค่ะ
70-80 ปีที่แล้วนะครับ ในหลวงก็จะต้องไปดูเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของคนจะได้เห็นกับตาของพระเนตรของท่านว่าอยู่ยังไงกินยังไงทำอะไรเป็นอาชีพใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ก็จะมีเกษตรก็คือปลูกข้าวอย่างเดียวเป็นหลักก็ทำสวนอย่างนี้เป็นต้นก็เรื่องของน้ำเกษตรต้องเกี่ยวกับน้ำในหลวงก็จะไปดูเรื่องน้ำทีนี้ถ้าสมเด็จตามเสด็จไปด้วย
ค่ะ
ถ้าเรื่องเกษตรเรื่องน้ำเรื่อง จะเป็นของผู้ชาย สมเด็จพระพันปีท่านขณะที่เป็นพระราชินีเนี่ยท่านก็ขึ้นไปบนเรือนนะท่านผู้ใหญ่ก็เล่าว่าในหลวงเสด็จไปดูแหล่งน้ำไปดูไร่นาสมเด็จขึ้นไปบนบ้าน ไปดูว่า แม่บ้านอยู่กินยังไง กินอะไร
ค่ะ
ทำอะไรกินต่างๆนานาเนี่ยฮะก็คือจะเห็นรูปท่านบางทีก็ขึ้นไปเรือนชาวบ้านบ้างต่างๆก็เห็นความยากจนความแร้นแค้น
อืม
ก็ทรงคิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนคนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย มีอาชีพเสริมสำหรับดูแลครอบครัว
ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของพระองค์ท่านก็ไปเห็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งยังเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้ก็คือ ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วตรงตัวเลยเหรอคะอาจารย์
ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วคืออะไรคือผ้าขี้ริ้วก็คือผ้าที่ชาวบ้านใช้แล้วเป็นพวกผ้าถุงผ้านุ่งเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ใช้แล้วมันก็ขาดมันก็มาเช็ดอันอย่างอื่นต่อใช่ไหมผ้านุ่งขาดแล้วชาวบ้านเขาก็มาเช็ด
ค่ะ อืม
ท่านก็ไปชมว่าผ้านุ่งนี่สวยจังเลยผ้าอะไร
อืม
ฉันขอได้ไหม
ค่ะ
จะมาทำเป็นตัวอย่างชาวบ้านก็ไม่กล้าให้
เป็นผ้าคีริ้ว
เป็นผ้าขี้ริ้ว
ค่ะ
นะฮะท่านก็เลยเล็งเห็นว่าอ๋อชาวบ้านผู้หญิงในภาคอีสานเนี่ยเอาภาคเริ่มภาคอีสานก่อนก็แล้วกัน ปกติจะทอผ้าเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
คือทอไว้ใช้เองในครอบครัวนะฮะเราอยู่ในสังคมอีสานเราจะรู้เลยว่ายายกับย่าเนี่ยชอบหนึ่งทอผ้านุ่งสำหรับผู้หญิงเป็นผ้ามัดหมี่สองทอผ้าสโลงสำหรับผู้ชายสามทอผ้าขม้า สำหรับผู้ชายสี่ก็คือ
ค่ะ
ทำหมอนขิด
อืม
ท่านก็เห็นเล็งเห็นเหล่านี้แหละครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นประกายของท่านว่า จะทำให้ชาวบ้านมีรายได้เนี่ย ก็ต้องเอาสิ่งที่ใกล้ตัวที่เขาชำนาญอยู่แล้วก็ดูเรื่องทอผ้า
ค่ะ
เมื่อเรื่องทอผ้าท่านก็จะถามว่า พระราชินีขอได้ไหม ทำอย่างเงี้ยส่งพระราชินีได้ไหมจะใช้ ชาวบ้านก็ส่วนใหญ่ในชาวบ้านในภาคอีสานเนี่ยก็ไม่กล้าเพราะหนึ่งก็จะถ่อมตัวว่าเป็นผ้าของชาวบ้านเป็นพระราชินีเนี่ยจะมาใส่อะไรของผ้าชาวบ้านสองในยุคนั้น
ค่ะ
ก็จะมีการหลั่งไหลของคนเข้ามาทำงาน คนอีสานก็จะเข้ามาเป็นแม่บ้านเป็นคนใช้ในเมือง
ค่ะ
ผ้าที่ชาวอีสานเอามาต้องมีผ้านุ่งผ้าสิ้นเนี่ยนะฮะสมัยก่อนมันไม่มีผ้าสิ้นสำเร็จรูปขายใช่ไหมหรือทอโรงงานขายเขาก็น้อยใจว่าผ้าเหล่านี้เป็นผ้าคนใช้
ค่ะ
ก็จะดูว่าอ๋อพวกผ้าคนใช้นุ่ง
อืม ค่ะ
นั่นแหละฮะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นสมเด็จบอกว่า เป็นผ้าคนใช้นี่แหละสมเด็จจะใส่
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่า ทรงให้ชาวบ้านเนี่ยทอผ้าเพื่อจะนำถวาย ก็ทรงพระราชทานเงิน
ค่ะ
ก็เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการจะเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพแล้วครับผมนี่คือจุดที่หนึ่งหรือแม้แต่ตัวอย่างง่ายๆก็ได้อันนี้คือผ้าไหมที่ท่านทรงเห็นเมื่อท่านทรงเห็นผ้าเหล่านี้มาปุ๊บ
ค่ะ
เมื่อท่านจะทรงท่านก็ต้องดีไซน์ใช่ไหมฮะก็เลยเกิดเป็น
ค่ะ
เนี่ยเพิ่งอ่านเมื่อกี้นี่เองว่าเสื้อผ้าไหมที่คุณยายทอให้ท่านเอามาออกแบบโดยบาแมง แล้วเสร็จปุ๊บท่านฉลองเสร็จปุ๊บท่านเอาไปให้คุณยายที่อยู่สกลนคร บอกว่าเนี่ยฉันใส่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันเสื้อตัวนี้ของบาแมงที่เป็นคุณยายทอก็ยังอยู่ที่สกลนครที่บ้านคุณยายอยู่คุณยายก็เก็บดอกไม้บูชาทุกวัน
ค่ะ อืม ก็เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลอย่างนี้เป็นต้นฮะนั่นแหละก็เคยเป็นจุดเริ่มต้นว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้ สตรีมีรายได้หรือผู้หญิงแม่บ้านมีรายได้เสริมครอบครัวคือการต้องมีอาชีพให้เขาเป็นอาชีพสำรอง
ค่ะ
และพระราชินีจะซื้อเอง
ค่ะ
ใช้เองนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในปีต่อมาครับผม
ค่ะคือถ้าฟังจากครูไก่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ย ไม่นิ่งดูดาย
ไม่นิ่ง
เมตตาประชาชนแล้วก็ไม่ดูแคลนผ้าพื้นบ้าน
ใช่
หลังจากนั้นนำเข้ามาในส่วนกลาง
ใช่
ต่อยอดแล้วส่งต่อเรียกว่าพัฒนาด้วยการมีช่างมาดีไซน์
ใช่
โอ้โหคือสมัยนั้นคงยังไม่มีคำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครูไก่นะคะ
<laughs> ไม่มีท่านเป็นเองเราอย่าลืมว่า 2490 กว่าๆเนี่ยที่ทรงครองราชย์มาช่วงเปลี่ยนแปลงเราต้องพูดถึงสังคมโลกด้วยนะครับคุณหยก
ค่ะ
การที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงเนี่ย ท่านครองราชย์หลังจากเหตุการณ์โลกเปลี่ยนแปลงคือสงครามโลกครั้งที่ 2สังคมโลกเริ่มเปลี่ยนใหม่ประเทศต่างๆหลายประเทศได้รับอิสรภาพ
ค่ะ
จะไปสังเกตเลยประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งยุโรปต่างๆเนี่ยจะประกาศอิสรภาพกันหมดแต่ละประเทศเมื่อได้อิสรภาพ
ค่ะ
แล้วเนี่ยจะต้องชูความเป็น รัฐชาติของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราจะเห็นว่าในยุคนั้นพอหลังสงครามปุ๊บสิงคโปร์อิสรภาพ ลาวอิสรภาพเขมรเวียดนามพม่าอินเดียประกาศอิสรภาพปากีสถานยุคโลกกำลังเข้าสู่ระบบสงครามเย็น
อืม
พูดกันง่ายๆก็ได้
ค่ะ
สงครามเสร็จปุ๊บในยุคนั้นเองเนี่ย ก็จะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสอง ผู้นำประเทศในยุคนั้นต้อง present ตัวเองให้อย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุที่จะต้องในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จเยี่ยมต่างประเทศ
อืม
เสด็จเยี่ยมต่างประเทศและในยุคนั้นถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆนะ แต่ละรัฐเนี่ย ผู้นำจะต้องเด่น
ค่ะ
สองสตรีหมายเลขหนึ่ง
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยเราปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมสตรีหมายเลขหนึ่งเราคือพระราชินี
ค่ะ
ประเทศที่ปกครองโดยระบบ ประธานาธิบดีสตรีหมายเลขหนึ่งคือภริยาประธานาธิบดี
ค่ะ
มีใครบ้างที่ดังๆในยุคร่วมยุคกับสมเด็จอะจำให้ได้สิ <laughs> ไม่ได้นี่เกิดไม่ทันเหรอ
ค่ะ <laughs>
มาโกส
อ๋อฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์มาโกสเคนเนดีภริยาประธานาธิบดีเคนเนดี
ค่ะ อืมสหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาคือ ประเทศต่างๆก็จะมีแล้วก็จะมีพระราชินีแห่งพระเจ้าซา อิหร่านด้วย พวกนี้จะเป็นแฟชั่นไอคอน นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ที่จะต้องชิงความโดดเด่นทางสื่อและสื่อก็จะจับตาผู้นำยุคใหม่นี่แหละหลังสงครามนี่แหละฮะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เป็นพระองค์หนึ่งสังเกตถ้าเราไปดูภาพยนตร์ที่เสด็จต่างประเทศสื่อมวลชนเนี่ยจะตามเสด็จจะต้องไปถ่ายต้องสัมภาษณ์และต้องจับจ้องเลยว่าสตรีหมายเลขหนึ่งจะแต่งตัวอะไร
ค่ะ
จะแต่งตัวอะไรเหมาะสมซึ่งเป็นเรื่องหนักที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงของเราจะต้องทำการบ้านเป็นอย่างดีเลย
อืม
หนึ่งเมื่อเสด็จยุโรปจะต้องฉลองพระองค์อย่างไร
ค่ะ
มันมีธรรมเนียมของยุโรปอยู่เพราะมันยังอยู่ในโลกเก่าจะต้องสวมพระมาลาอย่างไรต้องสวมหมวกจะเข้าเฝ้าพระสันตะปาปาเนี่ยจะต้องมีผ้าดำคลุมผมอย่างไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปถึงประธานาธิบดีที่ไม่เป็น รัฐที่มีพระมหากษัตริย์จะต้องแต่งตัวไงถ้าเป็นรัชพิธีราชพิธีมันมีระเบียบ
อืม
ลงเครื่องบินจะต้องต้อนรับอย่างไรสวมชุดอะไรเพราะสื่อมวลชนจ้องอยู่ตลอดเวลาแล้วสื่อมวลชนก็ต้องไปเขียนตลอดเวลาใช่ไหมแล้วประเทศในเอเชียของเราถามว่าในสายตายุโรปเนี่ย เขาจะยกย่องเชิดชูไหมไม่น้อย
ลักษณะก็คือเป็นประเทศเล็กๆจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต
เป็นประเทศเล็กๆใช่ครับนั่นแหละก็เลยเป็นเหตุที่สมเด็จพระพันปีหลวงจะต้องทำการบ้านอย่างหนักในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใช่ไหมฮะก็ต้องดูหนึ่งเครื่องประดับ
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอสตูมเสื้อผ้าต่างๆที่จะต้องนำไปใช้ถึงจะต้องปรึกษาหรือต้องหา ดีไซเนอร์ระดับโลกสมัยก่อนประเทศไทยเรายังไม่มีดีไซเนอร์เก่งๆในยุคนั้นนะครับส่วนใหญ่เราก็ตัดกันใช้ส่วนใหญ่ห้างร้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ที่ตัดชุดก็เป็นห้างฝรั่งที่เราเรียกห้างฝรั่งกันมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยุคนั้นก็มีบีแอร์ปาแมง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะบาแมงก็จะกลายเป็นดีไซเนอร์คู่พระไทยในยุคต้นๆ
อืม
บาแมงก็จะต้องดีไซน์ชุดที่จะเป็นสากล ทีนี้นอกจากชุดสากลแล้วชุดอะไรอีกที่จะต้องแสดงอัตลักษณ์ของชาติ
ชุดประจำชาติค่ะ
ใช่ ชุดประจำชาติทีนี้เรายังไม่ได้ถูกกำหนดชุดประจำชาติแต่ชุดประจำชาติอื่นๆในยุคนั้นมันก็เห็นเป็นชัดเจนสมเด็จก็เลยให้ปีแอร์บาแมงออกแบบด้วยโดยใช้ผ้าไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอยู่ในภูมิภาคไทยที่เราพูดถึงนี่แหละ
อืม
ที่เอาผ้ามาจากชาวบ้านเนี่ยดีไซน์เป็นอย่างตะวันตก
อืม
สองแล้วก็ดีไซน์จากตะวันตกให้มีความผสมผสานกับตะวันออก
ค่ะ
นะครับก็เกิดเป็นชุดแรกๆก็เป็นชุด อย่างตะวันออกยังไม่ได้ถูกกำหนดว่าเป็นชุดไทยพระราชนิยม
ค่ะ
เนี่ยนี่ก็เป็นยุคเริ่มต้นต่อไปก็คือเรื่องของชุดไทยที่จะต้องเป็นชุดประจำชาติละ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเกิดการออกแบบชุดที่เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยมขึ้น8แบบ
ค่ะ
นั่นแหละฮะชุดไทยพระราชและใช้ในวาระโอกาสสำคัญตางๆก็คืออย่างเช่นตัวอย่างเช่นชื่อของชุดไทยเรือนต้นใช่ไหมชุดไทยเรือนต้นที่นี่เห็นอยู่เนี่ยชุดไทยเรือนต้นเนี่ยเอามาจากไหนอ๋อพระตำหนักเรือนต้น
อื่ม ค่ะ อื
ในพระราชวังดุสิตก็จะเป็นลักษณะของกึ่งชาวบ้านเพราะตำหนักเรือนต้นก็คือเป็นเรือนไทย
ม ค่ะ
นะฮะก็เลยใส่เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าสิ้นอย่างชาวบ้าน
แล้วก็คอกลมใช่ไหมคะ
คอกลม
ง่าย
ชุดไทยจิตรลดาแบบนี้มีคอตั้งขึ้น
ๆแบบที่หยกใส่แบบนี้ค่ะ
ใช่จิตรลดา
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะก็คือพระตำหนักจิตรลดาละโหฐานเนี่ย
อืม
ชุดไทยบรมพิมาน
ค่ะ
ก็จะดูหรูหราขึ้นมาเพราะเป็นพระตำหนักพระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวังชื่อก็บอกความหรูหราอยู่แล้วชุดไทยจักรีก็เป็นลักษณะผสมผสานเป็นงานโมเดิร์น
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่ห่มสบายเฉียงโดยเฉพาะแต่มีการจับเดรฟ
ค่ะ
เรียบจีบสำเร็จรูปนะเพื่อจะนุ่งง่ายสมัยก่อนในจีบเราต้องมานั่งเรียงอย่างนี้แต่สมเด็จให้ออกแบบว่า ตะขอปุ๊บใส่ได้เลย
ค่ะ
จีบสำเร็จรูปมาเลย
ให้ชาวบ้านให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่าย
ใส่ได้รวดเร็วและท่านเดี๋ยวต้องทรงด้วยความรวดเร็วแล้วก็โอกาสที่ใช้อย่างเงี้ยแล้วกับเครื่องประดับที่ใช้ด้วยงานวาระที่ใช้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นชุดไทย8แบบขึ้น
ค่ะ
ซึ่งภายหลังต่อมาเราก็เรียกชุดไทยพระราชนิยมที่เป็นชุดประจำชาติของสตรีไทย
ค่ะ
นั่นแหละก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเหล่านี้นะครับผมและชุดไทยพระราชนิยมนอกจากที่
ค่ะ
ท่านจะทรงเองแล้วมันก็ยังแพร่ลงไปจนถึงอะไรรู้ไหมฮะจนไปถึงชุดนางงามจักรวาล
คุณอภัสราหงสกุล
คุณพระอภัสราหงสกุล
ค่ะ
สมเด็จเป็นผู้ที่เอามาเทรนเรื่องของการเดินการเปลี่ยนทรงผมต่างๆจนถึงชุดที่จะเอาไปใส่ใช้ใน
ค่ะ อืม คุณอภัสราได้เล่าประสบการณ์ว่าสมเด็จท่านได้ให้เดินให้ดู
ครับ เดินให้ดู
เดินให้ทอดพระเนตรและเพื่อจะได้บอกว่าเป๊ะแล้วหรือยังสวยพอแล้วหรือยัง
ครับ <chuckles> ใช่ฮะ
อา
แล้วลักษณะของสตรีในยุค คุณอภัสราเนี่ยก็เป็นสตรีแบบดั้งเดิมที่ต้องมีความนุ่มนวลอ่อนหวานด้วย
ค่ะ
ในยุคหลังเรามาเนี่ยก็จะเป็นแบบฉักกระฉับกระเฉงเปรี้ยวใช่ไหมมันเปลี่ยนแฟชั่นไปเรื่อยนั่นแหละฮะก็เลยเป็นมันก็เลยแพร่ออกไปสู่สายตาชาวโลกครับผมและสมเด็จก็ทรงเองต่อมานอกจากที่จะเสด็จต่างประเทศแล้วภายหลังก็ต้องเชิญแขกที่เป็นพระราชอาคันตุกะเข้ามาในประเทศด้วย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตเมื่อพระราชอาคันตุกะเข้ามาจะสังเกตว่าท่านจะทรงชุดไทยพระราชนิยมสลับกันไป
ค่ะ
แล้วแต่วาระโอกาสงาน
โลกก็จะได้รับทราบว่าประเทศไทยเรามีชุดประจำชาติเป็น8แบบนี้
ใช่ ใช่โดยมีสมเด็จพระพันปีเนี่ยเป็น
ค่ะ
องค์แฟชั่นโมเดล
ค่ะ
นำ
อืม
นั่นนะเป็นยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์ในยุคแรกอีกฮะแล้วโลกก็เลย
ค่ะ
สรรเสริญพระองค์ท่านว่าเป็นราชินีที่งามที่สุด
ค่ะ
เป็นราชินีที่แต่งกายงามที่สุดอย่างนี้เป็นต้นครับผม
ค่ะ นี่คือโลกเขาเป็นผู้สรรเสริญพระองค์ท่านเลยนะคะไม่ใช่ว่าแค่เพียงประสบกนิกรชาวไทยเท่านั้นนะคะโลกใบนี้เลยนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าปีหน้าก็จะมีการนำชุด8แบบนี้ชุดประจำชาติเข้าขึ้นทะเบียนยูเนสโก
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราเสนอไปแล้วเรียกว่า ชุดไท
ค่ะ
ยรวมถึงชุดไทยพระราชนิยมด้วยนะครับจะนำเข้าสู่บัญชีรายชื่อตอนนี้ขึ้นนำส่งข้อมูลไปแล้วนะครับองค์การยูเนสโกมันจะอยู่ในหมวดของ
ค่ะ
มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับซึ่งกำลังนำเสนอและปีหน้าจะประกาศ
ค่ะ อืม
นะครับผมก็คือเป็นการ เชิดชูเกียรติของพระองค์ท่านด้วยครับ
ค่ะ คือก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องผ้าไทยกับครูไก่เนี่ยนะคะเป็นแค่เพียงเรื่องเดียวในอีกนานนับประการอีกหลายต่อหลายเรื่องที่พระองค์ท่าน
ครับ ครับ
ได้ทรงทิ้งเอาไว้เพื่อให้ประสบกนิกรของท่านปวงชนชาวไทยนะคะได้ระลึกถึงแล้วก็สืบสานกันต่อไปซึ่งสิ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการสะท้อนนะคะถึงคุณูปการที่หาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่านวันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะคะครูไก่มากเลยที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะเพราะว่าพระเมตตาและพระปรีชาของพระองค์ท่านเนี่ยคงจะไม่ได้ รับทราบอย่างละเอียดหากไม่มีครูไก่
<chuckles>
มาเล่าให้ฟังแบบนี้ถึงประวัติศาสตร์ถึงเรื่องราวในครั้งที่หลายคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูไก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
และช่วงนี้นะคะขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังบทเพลงเทิดพระเกียรติผู้หญิงของแผ่นดินนะคะซึ่งเป็นบทเพลงอันไพเราะงดงามและแสดงถึงความจงรักภักดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งประพันธ์คำร้องโดยอาจารย์ประภาสชนสรานนท์ศิลปินแห่งชาติทำนองและเรียบเรียงโดยคุณจักรพัฒน์เอี่ยมหนุนขับร้องโดยคุณแนนสาธิดาพรหมพิริยะเชิญค่ะ
งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทาดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอยจะนานนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน ไหลริน ไม่เคยขาดสาย หล่ เลี้ยงพื้นดินถิ่นไทยให้ชุ่มช่ำความอาทรที่เป็นประหนึ่งสายน้ำที่คอยดับภัยดับไฟให้ร่มเย็น จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอยจะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน